แม่ทำเพื่อลูกชายได้ทุกอย่าง ความรักที่แม่มอบให้ไม่มีวันหมดอายุ กับลูกชายคนอย่างผมครับ บ้านไม้หลังเล็กๆริมทุ่งนาในยามเช้าเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของข้าวสุกที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆ เสียงไก่ขันดังมาจากหลังบ้าน เสียงหม้อข้าวเดือดปุดๆดังคลอไปกับเสียงของหญิงวัย50ต้นๆครับ ที่กำลังจัดโต๊ะอาหารอย่างเรียบร้อย ทอนแม่ตักข้าวไว้ให้นะลูก มากินก่อนจะไปทำงานสิ เสียงของแม่อุไรดังขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่นที่แม่นั้นมักจะมีให้ลูกชายอยู่เสมอครับ ทอนชายหนุ่มวัย26ปีใบหน้าเรียบง่ายแต่เปื้อนเหงื่อจากการทำงานหนัก ทอนเป็นลูกชายคนเดียวที่แม่ได้เลี้ยงมาเพียงลำพังหลังจากที่พ่อเสียไปหลายปีแล้วครับ ในทุกๆเช้าทอนจะช่วยแม่ทำสวนปลูกผักขายของที่ตลาดแต่แม่ก็ไม่เคยให้ทอนนั้นเหนื่อยเกินไป แม่ไม่ต้องทำเยอะก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกลับมาตอนเย็นเดี๋ยวจะกลับมาช่วย ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ชินแล้ว ขอให้ลูกได้พักบ้าง แม่ทำไหวนะ แม่อุไรยิ้มบางๆแม้นมือจะเริ่มสั่นเพราะโรคข้อเสื่อมแต่แม่ก็ยังจับจอบได้แน่น ยังหุงข้าวได้ ยังล้างจานเองได้ครับเพราะในใจแม่มีเพียงอย่างเดียวคืออยากให้ลูกชายนั้นมีชีวิตที่ดีที่สุด ในค่ำคืนนั้นเองล่ะครับอยู่ๆฝนก็ตกลงมาพรำๆหลังจากที่ผมนั้นกลับมาจากส่งของในตลาด ผมเห็นแม่กำลังซักเสื้อผ้าของผมอยู่ใต้ชายคาบ้านแม้จะหนาวแต่แม่ก็ยังยิ้มเมื่อเห็นลูกชายเดินเข้ามาครับ แม่ฝนตกขนาดนี้ยังจะซักอีกเหรอครับเดี๋ยวผมจะช่วยเองนะ ไม่เป็นไรหรอกลูกทอนแม่อยากให้ลูกได้ใส่เสื้อผ้าสะอาดสะอาดไปทำงานพรุ่งนี้น่ะ คำพูดเรียบง่ายนั้นทำให้หัวใจของผมนั้นสั่นไหว ผมได้เดินเข้าไปกอดแม่ไว้แน่นครับรู้สึกได้ถึงว่ามือที่หยาบกร้านและกลิ่นสบู่ธรรมดาธรรมดาที่แม่ใช้มาแต่ไหนแต่ไร กลิ่นที่เคยใช้ ยังดูอบอุ่น ยังมีกลิ่น หอมกว่าอะไรทั้งสิ้นเลยครับเพราะความรักของแม่ ไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนจากผมเลยครับแต่เพียงแค่เห็นลูกอยู่ดีกินดีก็เพียงพอแล้ว และแล้ววันที่แม่ต้องตัดสินใจในช่วงนั้นชีวิตของผมไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ใครคิด ร้านของชำเล็กๆที่ผมกับแม่เคยเปิดขายของอยู่ในตลาดที่หน้าบ้านเริ่มขายไม่ดีเหมือนก่อนแล้วครับ เพราะร้านสะดวกซื้อใหญ่เพิ่งเปิดตรงหัวถนนลูกค้าประจำผมค่อยๆหายไปทีละคนสองคนแล้วครับ ผมพยายามหาทางออกด้วยการไปสมัครงานในตัวเมือง แต่ด้วยวุฒิการศึกษาของผมจบแค่ม.6 เองครับ และไม่มีเส้นสาย ทำให้บริษัทไม่ได้เลือกผมเลยครับ ผมกลับมาบ้านในเย็นวันหนึ่งด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ไม่เป็นไรนะลูกนะ ทำงานที่บ้านเราก็พอมีกินอยู่หรอก แค่ไม่ได้ทำงานบริษัทเท่านั้นเอง วันหนึ่งต้องมีวันของเราและมีงานที่เหมาะสมกับลูกแน่ๆนะลูกนะ แม่อุไรพูดเสียงแผ่ว และมือยังคงลูบไหล่ลูกชายอย่างผมเบาๆ แต่ในใจของแม่แล้ว ผมกลับมองเห็นว่าแม่นั้นยังมีความกังวลอยู่ครับ เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตเหลือไม่มากนักในตอนนี้ อีกไม่กี่เดือนแล้ว ถ้ายังไม่มีรายได้เพิ่มเข้ามา พวกเราอาจจะต้องขายที่ดินผืนสุดท้ายแล้วครับ ผืนที่พ่อของผมนั้นได้ปลูกข้าวไว้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ครับ คืนนั้นเองล่ะครับ ผมได้นั่งเหม่อมองดูทุ่งนาหลังบ้าน ฝนก็ยังตกพรำๆอยู่เลยครับ เสียงจิ้งหรีดร้องดังแว่วเข้ามา ผมหันไปเห็นแม่ยังคงนั่งเย็บผ้าที่ขาดอยู่ใต้แสงตะเกียง แม่คงจะคิดมากจนนอนไม่หลับแล้วในช่วงนั้น แม่ครับ แม่ ถ้าขายที่ตรงนี้ได้ ผมจะเอาเงินไปเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ในเมืองนะครับแม่ แม่อุไรเงียบไปชั่วครู่แล้วเงยหน้ามายิ้มบางๆ ลูกอยากทำอะไรก็ทำเถอะนะลูกนะ แม่เชื่อว่าลูกของแม่ทำได้ แต่ในความจริงแล้วที่ดินผืนนั้นไม่ได้มีคนมาซื้อเลยสักคนเดียวครับ แม่อุไรคิดตัดสินใจเงียบๆ แล้วแม่ผมก็ได้ไปยืมเงินจากเพื่อนเก่าในสมัยวัยสาวด้วยกันครับ โดยใช้สร้อยทองของพ่อผมที่เคยให้ไว้ เป็นของเก่าเพียงชิ้นเดียวที่เหลืออยู่ เป็นหลักประกัน ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ แม้แต่ผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับ พอหลายวันต่อมาเมื่อเงินเข้ามาในมือของแม่ แม่ก็มาวางซองไว้บนโต๊ะอาหารครับ พร้อมบอกกับผมว่า มีคนมาซื้อที่แล้วนะลูก ได้เท่านี้แหละ แม่อยากจะให้ทอนน่ะ เริ่มต้นใหม่นะ ผมดีใจมากเลยครับ จนน้ำตาคลอด้วยความตื้นตัน ผมโอบกอดแม่แน่นโดยไม่รู้เลยว่าแม่ต้องแลกด้วยสิ่งที่แม่นั้นรักมากที่สุดในชีวิต คืนนั้นเองล่ะครับ หลังจากผมได้เข้านอนแล้ว แม่อุไรนั่งมองกล่องเก็บของเก่าที่ว่างเปล่า มือสั่นเบาๆ เสียงแม่พูดกับรูปสามีที่วางไว้อยู่บนหิ้ง เสียงแผ่ว พ่อจ๋า แม่มันอาจจะโง่หน่อยนะ แต่ถ้ามันทำให้ลูกของเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แม่ก็ยอมนะพ่อนะ ผมได้ยินเสียงแม่พึมพำกับรูปของพ่อ ผมรู้สึกว่า ผมทำให้แม่ลำบากใจมากครับ แล้วผมเองก็ไม่สบายใจสักเท่าไหร่ที่เห็นแม่เป็นแบบนี้ ผมรู้สึกผิดทันทีครับ ผมร้องไห้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แม่อาจจะไม่มีอะไรให้ลูกชายมากนะ แม่อาจจะไม่มีอะไรให้ลูกชายมากมาย แต่สิ่งเดียวที่แม่ให้ได้โดยไม่ลังเลเลย นั่นก็คือ หัวใจของแม่เองแหละ ในคืนนั้นผมได้นอนหลับทั้งน้ำตา เพราะความซาบซึ้งในจิตใจที่แม่รักลูกอย่างแท้จริง พอหลายเดือนผ่านไป ความจริงที่ผมเพิ่งรู้ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ของผมในตัวเมืองเริ่มไปได้ดีครับ ลูกค้าเริ่มมากขึ้นทุกๆวัน ผมเริ่มมีรายได้พอที่จะส่งเงินกลับบ้านมาให้แม่ทุกๆสิ้นเดือนครับ ผมภูมิใจในตัวเองมากเลยครับในตอนนั้น แล้วผมเองก็เชื่อว่าถ้าแม่ได้ยินข่าวผม ว่าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ของผมไปได้สวย แม่ก็คงดีใจไม่แพ้กันกับผมแน่ครับ แต่มีบางเรื่องบางอย่างที่ผมนั้นไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ แม่อุไรเริ่มป่วย มีอาการอ่อนแรงและหน้ามืดบ่อยครั้ง แม่ไม่เคยบอกลูกชายคนอย่างผมเลยครับ เพราะกลัวว่าลูกจะเป็นกังวล และจะละทิ้งงานที่กำลังไปได้สวย วันหนึ่ง ขณะที่ผมนั้นกำลังซ่อมรถอยู่ที่ร้าน โทรศัพท์จากเพื่อนบ้านก็ดังขึ้นมาครับ ทอนกลับมาบ้านเถอะลูก แม่ล้มอยู่ที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าแล้วนะ ทำให้หัวใจของผมแทบหยุดเต้นเลยครับในตอนนั้น เมื่อผมได้ยิน ผมก็รีบขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากร้าน กลับไปบ้านด้วยน้ำตาคลอตลอดเวลา เมื่อผมกำลังขับรถมาครับ ตลอดทางมีเพียงเสียงลมที่ตีหน้าและหัวใจที่เต้นแรงมาก ผมไม่รู้ว่าตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อผมถึงบ้าน ผมเห็นแม่อุไรนอนอยู่บนเตียง ใบหน้าซีด มือเย็นเฉียบ แต่ยังมีรอยยิ้มให้กับผมอยู่ครับ แม่ เจ็บตรงไหนบ้างครับ ทำไมแม่ไม่เคยบอกผมเลยว่าแม่ไม่สบายน่ะ แม่แค่ไม่อยากรบกวนลูกนะ เห็นลูกตั้งใจทำงาน แม่ก็ดีใจแล้วนะ น้ำตาผมไหลไม่หยุดเลยครับ เมื่อเห็นแม่นอนอยู่ ผมได้กุมมือแม่ไว้อย่างแน่น เห็นข้อมือแม่ที่เหี่ยวย่น และเต็มไปด้วยรอยแผล จากการทำงานหนัก ผมเพิ่งสังเกตว่า สร้อยทองของพ่อที่ให้แม่ใส่ติดตัวไว้มาตลอดมันหายไปครับ แม่สร้อยทองของพ่อหายไปไหนหรอครับ แม่อุไรนิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบาขึ้นมา อ๋อ แม่เอาไปจำนำนะลูกตอนที่ลูกยังไม่มีเงินไปเริ่มทำร้านใหม่ แม่ก็เลยเอาไปจำนำ วางไว้แทน ผืนที่นาของเรานะจ๊ะ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจผมเลยครับ ผมน้ำตาไหลพรากออกมาโดยไม่รู้ตัว ผมได้ก้มลงกราบที่มือแม่ ทั้งน้ำตาและเสียงสะอื้นของผม ก็ยังดังร้องดังอยู่เลยครับ แม่ผมผิดไปแล้วผมไม่รู้เลยว่าแม่นั้นนำเงินมาจากไหนผมนี่มันโง่เองครับ ผมมัวแต่คิดถึงเรื่องของผมคิดแต่ว่าผมเก่งทำได้ด้วยตัวเองอยู่เสมอ แม่อุไรลูบหัวผมเบาๆครับ แม่ไม่อยากให้ลูกเสียใจนะ แค่แม่เห็นลูกยิ้มแม่ก็มีความสุขแล้วละ แม่พอพูดจบก็เข้ามาโอบกอดผมอย่างแน่นผมเองก็โอบกอดแม่กลับไปครับ ผม ทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจมากที่ทำให้แม่ ลำบากกับผมอย่างนี้ ในแสงแดดยามเย็นส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ผมกับแม่ได้นั่งอยู่เงียบๆอยู่ด้วยกันไม่มีคำพูดใดๆครับ ต่อจากนั้นก็มีเพียงเสียงหัวใจของเราทั้งสองคนที่เข้าใจกันซึ่งกันและกันครับ ความรักของแม่ที่ไม่ต้องอธิบายด้วยคำพูดมันแสดงออกผ่านมือที่สั่นผ่านเหงื่อ ที่แม่นั้น ได้เสียไม่รู้มากี่หยดแล้วครับ และผ่านน้ำตา ที่ไหลออกมาเป็นสายเหมือนลำธารและผ่านรอยยิ้มที่ไม่มีวันหายไปจากใบหน้าของแม่ของผมครับ ผมรักแม่มากครับ แล้วผมจะทำเพื่อแม่ให้แม่ได้อยู่สุขสบายเพื่อผมบ้าง หลังจากวันที่แม่ล้มป่วย แล้วหายดีแล้วผมได้ตัดสินใจย้ายร้านกลับมาเปิดใกล้ๆหมู่บ้านผมครับเพื่อที่จะได้ดูแลแม่ ได้ทุกวันทุกวันผมไม่อยากให้แม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วในทุกเช้าๆผมจะตื่นก่อนฟ้าสางหุงข้าวต้มน้ำให้กับแม่ชงกาแฟ แล้วจึงออกไปเปิดร้านซ่อมเล็กๆอยู่ที่หน้าบ้านผมครับ แม่อุไรจะคอยนั่งมองดูลูกชายอย่างผมทำงานอยู่ไม่ห่างใบหน้ายิ้มละไมเหมือนเดิมครับ ทอนนี่ขยันเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยนะลูก ครับแม่ แม่ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกันล่ะครับชอบพูดตอนผมทำงานอยู่ตลอดเลย แล้วผมกับแม่ก็หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นทำให้บรรยากาศในบ้านไม้หลังเก่าๆดูมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งครับ พอหลายเดือนต่อมา ผมได้แอบเก็บเงินเงียบๆทุกวันทุกวัน ผมอยากทำบางอย่างให้แม่โดยไม่บอกล่วงหน้าครับ จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่ง ผมกลับมาบ้านพร้อมกับกล่องผ้าเล็กๆ แล้วค่อยๆ เปิดออกอยู่ตรงหน้าแม่ของผมครับ ภายในนั้นคือสร้อยทองเส้นเดิมของแม่ครับ สร้อยทองที่พ่อนั้นเคยให้แม่สวมใส่ และแม่เคยเอาไปจำนำเพื่อนำมาช่วยลูกชายอย่างผมครับ แม่ดูนี่สิครับ ผมไปไถ่ทองคืนมาให้แม่แล้วนะครับ ทำให้น้ำตาแม่อุไรไหลออกมาโดยกั้นไม่อยู่เลยครับ แล้วแม่ก็เอามือมาปิดปากตัวเอง รู้สึกเหมือนหัวใจพองโตขึ้นอีกครั้ง ทอน ลูกไปเอาคืนมาได้ยังไงล่ะ แม่ไม่อยากให้ลูกลำบากเลยนะ ผมไม่ได้ลำบากเลยนะครับแม่ ผมแค่คืนสิ่งที่ควรอยู่กับแม่ แม่อุไรเอื้อมมือไปรับสร้อยเส้นนั้นมา แล้วค่อยๆคล้องคอกลับคืนอย่างระมัดระวัง รอยยิ้มบนใบหน้าของแม่ที่เปื้อนไปด้วยน้ำตานั้นอบอุ่นกว่าทุกครั้งไหนๆเลยครับ แล้วแม่ก็หันไปจับมือของลูกชายอย่างผมไว้แน่น แม่ไม่ได้ต้องการอะไรจากลูกเลยนะทอน แค่เห็นลูกเป็นคนดี อยู่ได้ด้วยตัวเอง เท่านี้แม่ก็มีความสุขที่สุดแล้วนะลูกนะ ผมพยักหน้าเบาๆ น้ำตาไหลพรากออกมาอีกครั้ง ผมก้มลงกราบตักแม่อย่างช้าๆ ผมสัญญานะครับแม่ ว่าต่อจากนี้ไป ผมจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเองครับ เหมือนที่แม่เคยดูแลผมมาตลอดชีวิต แสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาอาบผิวของผมแล้วก็แม่ กลิ่นหอมจากทุ่งนาโชยมาอ่อนๆ เสียงจักจั่นขับขาน ประสานกับเสียงหัวใจของแม่แล้วก็ผมที่เต้นแข่งกันเป็นจังหวะเดียวกันครับ ความรักของแม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอก มันเป็นเพียงมือที่คอยจับคอยพยุง และคอยอยู่ข้างๆลูก ไม่ว่าลูกจะล้มสักกี่ครั้งก็ตามนะ ครับผม ผมจะจำคำสอนของแม่ไว้ครับ แล้วภาพที่อยู่ตรงหน้าผม กับบรรยากาศในยามเย็นตอนนั้นล่ะครับ แม่กับผมได้กอดกันในตอนเย็น ในวันนั้นคือจุดจบที่งดงามที่สุดของผม ของความรักของแม่ที่มีให้ผมอันเรียบง่าย แต่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะวัดได้ด้วยสิ่งใดครับ สวัสดีครับผม